จุงกะสวัสดีบัตรแม่โอบงปนบัตรเดลเลเนี่ยเนาะในวันนี้ก็อยู่กับช่อง Family SRITHAPTHAI ครับและช่อง
ดิเฟนเวอร์ครับ สวีดัสสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่ในช่องอีเฟนเวอร์นะครับ
ครับผมวันนี้เราจะพามาดู ช้างของ ลูกหลานพ่อใหญ่ท้าวนะครับ ลูกหลานของ หมอช้างหมอท้าวนะครับผม หมอท้าวที่มีชื่อเสียงเรียงนามนะครับในการคล้องช้าง ที่ว่าได้เยอะพอสมควรนะครับลูกหลานแกอยู่ทุกที่นี่นะครับผมเดี๋ยวเราไป ดูไปชมพร้อมๆกันครับผมไปกันครับสุดยอด จวดอย่างเดียวครับผม โอเคครับมากันครับผม จวดอย่างเดียวครับ วันนี้ผมก็มีโอกาสได้มา เยี่ยม
ชายผู้ชาย
พลายภูไซนะครับ คนนี้คุณชื่ออะไรเนาะ
เอิบครับสวัสดีครับ
ครับผมวันนี้ก็ คุณอึ๊บนะครับผม เจ้าของช้างงาพลายภูไซนะครับ
ของช้างงา
อาจจะไม่เคยได้มาถ่ายให้รับชมกันนะครับ วันนี้มีโอกาสนะครับผม คุณอึ๊บนามสกุลเดียวกันกับผมเนาะ
ครับ
สารงามนะครับเนี่ย เป็นลูกหลานของ
เก็บขี้ก่อนครับ
ตาทวดท้าวนะครับเนาะ
ครับ
ตาทวดท้าวบางท่าน อาจจะเคยได้ยินชื่อนะครับ บางท่านก็ไม่เคยอาจได้ยินชื่อนะครับผม ตาทวดท้าว ถ้าคนในละแวก พื้นที่สุรินทร์บุรีรัมย์นี่จะรู้จักดีนะครับ ท่านเป็นหมอช้าง อาวุโสมากนะครับผมแล้วก็มีเรื่องราว ที่น่าติดตามมากนะครับ
ไอ้สายจัดตุ้ย
หมอท้าวเป็นหมอช้างที่ คล้องช้างได้เยอะพอสมควรนะครับผม แต่ว่าวันนี้ เรามาดู
ชายผู้ชาย
คุณ พลายภูไซนะครับคุณเอิบเขาทำอะไรกับพลายภูไซครับตอนนี้กำลังเก็บกวาด
กำลังเก็บขยะครับ
ที่ช้างอยู่นะครับผม ในตอนนี้นะครับ เชือกที่ล้องอยู่ชื่ออะไรครับ
ชื่อเนเปียครับ
เป็นลูกภูไซไหม
ลูกผู้ชายครับ
โอ้พังเนเปียครับผม พลายภูไซเนี่ยอายุเท่าไหร่ครับคุณเอิบ
ชายผู้ชาย ซื้อมาได้7 ปีแล้วครับ7-8 ปีแล้วครับตัวนี้
ซื้อมา
ประมาณ 13 ปีแล้วครับ ประมาณ
ที่บ้านผมเองเนาะ
ครับบ้านพิมานครับ
บ้านพี่มัน นะครับช้างเชือกนี้เดิมทีเป็นช้างที่บ้านของผมนะครับบ้านเกิดอยู่บ้านพี่มันนะครับช้างเชือกนี้ครับ ตอนนั้นอายุแค่ยังไม่เยอะเท่าไหร่เนาะ
7 ปีครับตอนนั้น
ตอนนั้น7 ปีตอนนี้มาอยู่กับคุณเอิบก็เป็นหนุ่มแล้วครับ
เป็นหนุ่มแล้ว
เจ้าอายุมาจากปีหรอ
ฮะ
เจ้าเรียกจากปีหรอ
7-8 ปีแล้ว ตัวนี้
ก็บวกกันไปก็มันก็อยู่ประมาณ14-15 ปีนะช้างเชือกนี้เนาะ
ครับ
เป็นพ่อพันธุ์ได้แล้วนะครับตอนนี้
พ่อพันธุ์แล้วเป็นพ่อพันธุ์แล้ว
ลูกจักโตแล้วนี่
ลูก2 ตัวแล้วครับ
ลูก2 เชือกแล้วนะครับผม ไม่ธรรมดานะครับช้างหนุ่ม ตัดงาไปข้างหนึ่ง
ของแล้วครับ
ตัด2 ครั้งแล้ว
ครับ
งานแบบนี้ออกเร็วนะครับนี่ สุดยอดช้างครับผม
ไปเดินดูตัวนู้นไหมครับ
ได้ครับไปดูได้ครับ
ไปดูตัวเล็กก่อนครับ
อยากดูหลายๆเชือกครับผมไปกันครับ วันนี้
ของเรามีอยู่5 เชือกนะครับ
ครับผม คุณเอิบคนหล่อครับวันนี้พาเที่ยว ชมช้าง ลูกหลานผู้ใหญ่เท้าตัวจริงนะครับนี่อันนี้เป็นพี่ชายคนโตใช่ไหม
ครับพี่ชายคนโตครับ
มีกี่คนครับ
มีอยู่3ครับ
มียุทธ
มียุทธมีพี่สาวครับคน
มีพี่สาวคนหนึ่ง อันนี้บ้านคุณยายหรือเปล่า
นี่นะครับไทยประจุครับ
ฮะ นี่ครับหมอเท้าสาธุหนูเท้า จะแม่เจียงเรื่องเท่าไงนี่ตีประวัติก่อนเจ้าเนื้อ ภาพที่เห็นนี่จะเป็นหมอเท้านะครับ ถ้าภาษาสวยเขาก็จะเรียกหนุเท้าเตียวนะครับผม หมอเท้าหมอช้าง น่าจะมีตำแหน่ง ระดับ เจ้าเถื่อนนะครับครูบาใหญ่นะครับผมเพราะว่าคล้องช้างได้ตั้งแต่10 เชือกขึ้นไปนะครับผม สุดยอดมากครับเดี๋ยวลูกหลานขอชมช้างก่อนครับเท่าสาธุ
ดูครับช้าง
มาครับ เดี๋ยวเรามาดูช้างตัวเล็กชื่ออะไรนะครับเนี่ย
อันนี้เนเปียครับน้องเนเปียครับ
น้องเนเปียครับน่ารักมากเลยครับผมเป็นลูกของ
สนไหมครับสนไหมครับ
ไม่สนครับตัวนี้ไม่ดื้อครับตัวนี้
ปูทรายเป็นลูกของปูทราย
ไอตองจูงได้ครับ
เพศผู้หรือเพศเมียครับตัวนี้
เพศเมียครับน้องเนเปียฮะ
เพศเมียเนเปีย
โอ้จับจับจับ <laughs>
โอ้โหนะครับวันนี้เรามา
น้องเนเปียลูกผู้ชายครับ
ให้ชม
นะครับ
ช้างของ
จับมือครับ
คุณเอิบนะครับตระกูลของ ลูกหลานของ พ่อใหญ่เท้านะครับผม
อันนี้ได้กี่ปีแล้วครับ
อันนี้ได้3 ปีแล้วครับ น้องเนเปีย
3 ปี
ลูกผู้ชายครับ
ลูกปู่ทรายมีฝึกอะไรบ้างแล้วครับนี่
ไม่ได้ฝึกอะไรครับบัดดีอย่างเดียวครับ
อ๋อยัง ไม่ได้ฝึก
ครับ
ลองหวัดดีนะครับ
เอาละสวัสดีเร็วสวัสดีครับเร็ว
<laughs> ผู้ชายยังไม่ได้ฝึกนะครับเพราะว่าตอนนี้ออกจากแม่
เนเปียเนเปีย
ครับออกจากแม่แล้วก็ ยังไม่ได้ฝึกนะครับเพิ่งเข้าโรงเรียนนะครับผมไปเรื่อยๆนะครับ กินอ้อย อะไรลูกไม่มีครับ โอ้หนูล้วงใหญ่เลย
โอ้ ได้ชัดเลย
สงสัยจะ ได้
มีมาใช้นั่น
นะครับ
กินบารมีโอ้
อันนี้
ถอด
ยนั่นเชือก
แม่ใหญ่ครับอันนี้แม่ใหญ่ครับตัวนี้
เสื้อ
ไม่ใช่ท้องนะครับเห็นท้อง
ครับอีก 2 เดือนครับจะคลอดหรือไม่คลอดก็ไม่รู้เหมือนกันครับนี่
ตึงๆ ทำไมคุณหมานแท้
<laughs>
ผมเลี้ยงช้างมา 3-4 ปียังไม่ได้ลูกช้างเลยนี่คุณคลอดเดาเลย โอ้ ปีนี้คลอดกี่ตัวแล้วนี่
ปีนี้คาดว่าตัวนี้แหละครับรอลุ้นครับตัวนี้แหละครับ
โอ้เลี้ยงช้างคลอดเยอะนะครับ
เอาตัวนี้ชี้มาเพิ่งเบิ้ง
ขี่มาหน่อยช้างท้องเป็นยังไงครับควานตุ๋ยวะนี่
ชี้มาดูหน่อยเร็ว ควนตุ๋ย
ควานตุ๋ยควานตุ๋ย
ควนตุ๋ยคอนโก้
<laughs>
<laughs>
อันนี้วัดนี้คนโก้ ไปดูตัวนี้
วันนี้แม่ใหญ่วะนี่
อันนี้แม่ใหญ่ครับตัวนี้
แม่ใหญ่แล้วพังสองพังนั้นชื่ออะไรเนาะ
อันนั้นลูกเขาหมดแล้วครับลูกพังตัวใหญ่หมดแล้วครับ
โอ้ย มาเล่นกับผมอย่างเดียวนะครับ
โอ้
ลูกพังแม่คำแสนครับ
ได้ลูกเป็นสาวแล้วเนาะ
เป็นสาวหมดแล้วครับได้ลูกได้หลานหมดแล้วครับ
โอ้ช้างเชือกนี้ ตัวไหนผสมไว้นี่
ผู้ชายครับ
ผู้ชายมั้ย ติดเจ้านำบ่อสร้างหน่อยนี่
ติดเหลือติด มูหน่อยมูใหญ่มันเบิด
เอามาดูช้างพังหน่อยครับ
โห ถอดเสื้อขี่ช้างนะครับ <laughs>
ควานช้างอย่างนี้แหละครับผมเท่อยู่แล้ว
ชื่ออะไรครับนี่ชื่ออะไรครับ
นี้ครับ
คำแสนครับ
ชื่อ
โอ้พังคำแสน
คุณคนครับคนชื่อ
มาดีครับเร็วตี
จ้าสวยเลยสวยเสียง
อะไรครับ
คนชื่ออะไรเขาถาม
นี่แหละครับอีก2 เดือนครับตัวนี้นี่
ชื่อตุ้ยครับ
ชื่อตุ้ยควานตุ้ยครับ หัวมันตั้งอยู่
คลอดไม่คลอดก็อีก2 เดือนนี่แหละครับกำหนดมัน
ลุ้นอยู่แล้วเนาะ
ครับ
โอ้โหท้องโอ้ท้องขนาดนี้ ลูกกี่เชือกแล้วครับเชือกนี้
สามครับ ถ้าออกอีกก็สี่ครับ
ได้อีกมันก็สี่
โอ้ ออกนำด้วยเนาะ
สมพันธ์อย่างเดียว
แต่ท้องมันหลุดลงเลยเนาะ
แต่มันจะคือว่านี่อีก2 เดือนเบิ่งอย่างไรกันเลยแล้วขวบมันเลยขวบมัน
เอ๊ะ คนเคยอยู่น้ำจิบุโฮบ่
ฮะมันแม่เก่าแล้วเบิ่งง่ายกว่าที่ไม่
แมนอยู่ ของใครก็ยัง
ลูก2 ลูก3นี่มันนมมันถึงตั้งแล้วตัวนี้
รอดูนะครับ2 เดือนคลอดหรือไม่คลอดนะครับผมรอดู รอลุ้นกันถ้าคลอดก็จะมาถ่ายให้ชมกันนะครับ
หมู่บ้านออกขี่กระปู
ฮะ
หมู่บ้านออกขี่กระปูสองข้าง
ไม่นอ
หน่อย หน่อย
นี่ยังเขียนสี
เจ้าเป็นยังกับทิดเอิบ
เป็น
เป็นญาติกันครับนี่
ฮะ เป็น
ญาติ
น้องบ่
เป็นญาติครับ
โอ้เป็นญาติ อ๋อจะเป็นญาติกันบ่
เป็นญาติกันครับ
อ๋อ เดี๋ยวผมจะไป
มาดูสีหน้าชัดๆนะครับ
เดี๋ยวรอผู้ที่มีความรู้นะครับ เกี่ยวกับ หมอเท้านะครับผม ซึ่งเป็น คุณแม่ของคุณเอิบเนาะ
ครับผม
แกเป็นลูกสาวของหมอเท้านะครับ เดี๋ยวผมจะมาถ่ายให้รับชมกันนะครับมาถามเรื่องราวเกี่ยวกับ หมอเท้านะครับว่า ประวัติของท่านเป็นมายังไงนะครับ เพราะว่าเรื่องราวของท่าน มีเรื่องราวมากมายนะครับที่เราทุกคนยังไม่รู้กันนะครับความเป็นไปเป็นมา ชื่อเสียงเรียงนามของหมอเท้าไม่ธรรมดานะครับผม หมอเท้าสารงามนี่เป็น ครูบาใหญ่เลยนะครับตำแหน่งครูบาใหญ่นะครับที่คล้องช้างได้เยอะพอสมควรนะครับผม เท่าที่ได้ยินมานะครับ แต่ว่า คุณแม่ใหญ่ยังเดินทางมายังไม่ถึงนะครับ วันนี้เราก็ชมช้างกันไปก่อน
ไปดูเสียงมัน
อ่ะ ไปดูเรื่อยๆครับผมวันนี้
ทำไปแล้วนี่ไปติดมาติดแล้วนี่
ทำไปแล้วบ่
ทำไปมันทั้งสองเหรอ
โอ้ดีครับเขามีพ่อพันธุ์เป็นของตัวเองครับผม ก็มีพ่อพันธุ์พลายภูทรายพลายภูทรายตอนนั้นซื้อมาเท่าไหร่นะ
15ครับ
1.5 ล้าน
1.5 ล้าน
1.5 ล้านแต่ว่าทุกวันนี้ก็ได้ลูกผลงานเยอะแล้ว
ได้ลูกแล้ว 2 ตัวแล้ว
ก็ถือว่าเกิน
ครับ
คุ้ม
คุ้มแล้วเกินคุ้มแล้ว
เกินคุ้มแล้วครับผม
อันนี้คิดว่าจะท้องไหมครับ
อันนี้ผสมมาหลายครั้งแล้วครับคิดว่าน่าจะครับตัวนี้
น่าจะ
ก็รอดูไปอีกเนาะ
รอดูไปอีก
อันนี้ลูกของตัวนั้นเหมือนกันบ่
ลูกของตัวนั้นครับตัวใหญ่ครับนี่
เหมือนกันมากเลยเนาะแต่ว่าตัวเชนิดจะใหญ่กว่า
ครับ อันนี้ลูกแรกครับตัวนี้
อ๋อ
ลูกแรกตัวนั้นนะครับ
มีจำหน่ายออกบ้างไหม
จำหน่ายแต่ลูกครับ
กี่เชือกแล้วที่จำหน่าย
ไป2 เชือกแล้วครับจำหน่ายไป
อ๋อ2 เชือกแล้ว
มีแต่ตัวผู้ทั้งนั้นนะครับจำหน่ายไป
อ๋อเราเอามาเก็บไว้เยอะ
ครับตัวผู้ไปเก็บไว้เยอะครับตัวผู้
ครับเก็บแต่ช้างตัวเมียเพราะว่า
เน้นแต่ตัวเมียครับ
ใช่ มีโอกาสได้ออกแม่แผ่ลูกมานะครับเลี้ยงช้างตัวเมีย ถ้าช้างตัวผู้เรามีลูกช้างตัวผู้เยอะเกินไปเราก็จำหน่ายออกนะครับ จะเอาแต่ช้างตัวเมียไว้เยอะๆนะครับ
ครับ
แล้วก็พ่อพันธุ์
ตัวเมียมันเลี้ยงง่ายกว่าครับตัวเมีย
ครับ ถ้ามีคนอยากได้เขาอยากซื้อเราก็ขายไปเนาะ
ครับ
เราก็เก็บช้างตัวเมียไว้เยอะๆดีกว่า
ครับ
มีโอกาสได้ลูกแพร่พันธุ์ออกมานะครับ นี่แหละครับคนเลี้ยงช้างวิถีชีวิตความเป็นอยู่นะครับผม ก็อยู่แบบเศรษฐกิจพอเพียงนะครับผม
อันนี้ก็ลูกตัวใหญ่ครับทีนี้
พอเพียงอยู่แต่ว่าช่วงนี้ ไม่ค่อยพอเพียงเท่าไหร่เนาะ
เชือกนี้กี่ปีแล้วครับ
โควิด
เชือกนี้กี่ปีแล้วครับ
อันนี้ได้ประมาณ12 ปีแล้วครับตัวนี้
12 ปี
รุ่นผมครับรุ่นผม
ครับ โอ้รุ่นเดียวกัน
โอ้เดินในกันจีบไหมฟูจิจีบไหมลูก
<laughs> ไม่ครับ
รุ่นเดียวกันทำไมตัวนี้มันใหญ่เลย
พังอะไรนะเนี่ย
อันนี้พังทองเงินครับตัวนี้
พังทองเงิน
ดูฝั่งนี้นะ
ที่ทุกท่านเห็นที่มีปลอกขาอยู่ก็คือ เราป้องกันอันตรายนะครับเนาะ
ครับ
เวลาเขาหลุดขาดไป
เวลาเขาหลุดเข้าไปไม่ได้ไกลครับ
ครับ ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับช้างที่มีปลอกขานะครับไม่ว่าช้างพังหรือช้างพลายนะครับ ป้องกันอันตรายเนื่องจากถ้าหลุดโซ่ขาดไปเขาก็จะได้ไปไม่เร็วนะครับถ้าไม่มีปลอกขาเขาอาจจะวิ่งเร็วได้นะครับไปกินหรือไปทำร้ายข้าวของอะไรเสียหายมากมายนะครับผม
อันนี้ก็โซ่ยาวอยู่นะครับ
ตัวยาว
นอนได้สบายเลยเนาะมัดตัวยาวขนาดนี้เนาะ
ครับได้สบายครับ
วันนี้ได้อะไรกินข้าววันนี้
วันนี้ยังไม่รู้เลยครับแม่บ้านยังไม่มา
<laughs> โอ้ยังไม่มา ครับผม
เออ
คุณเลี้ยงช้างได้ลูกเยอะกันเลยแล้วคุณได้ลูกหรือยังนี่
ยังเลยครับยังโสดครับ
โอ้ยโสด <laughs> ขอให้ได้ไวนะครับได้ลูกเต็มบ้านหลานเต็มเมืองไว้ขี่ช้างเนาะ
ครับ ครับ
แต่ผมไม่เอานะครับผมเอาแค่นี้แหละ
เออ
<laughs> ผมไม่เอาลูกเยอะ
ใจจี
แค่นี้ก็เลี้ยงไม่ไหวแล้วใช่ไหมจิ
ครับ
<laughs> ตากล้องของผมครับ
ได้ก้อนเหรอ
สุดยอดแล้ว อันนั้นบ้านของใครนั่นสร้างใหม่นะ
อันนั้นบ้านของ ตาสอดครับ ตัวนั้น
เอาแต่สดแต่บอยู่นี่นะ
มาอยู่นี่นะครับ
แล้วช้างแกอยู่ไหน
ยังไม่มาครับ
โอ
ตกมันอยู่ยังไม่มา
้ อันนี้ฟังชื่อนะครับคุณตาสดนี่แกมีช้างสีโดใหญ่เนาะ
ครับสีดอสองเชือกครับ
ชื่ออะไรนะ
สีดอนำโชคกับสีดออะไรครับผมไม่รู้เมื่อกี้นี่
ช้างแกตัวใหญ่มากเนาะ
ครับตัวใหญ่มากครับ
ใหญ่จริงๆครับสีโดนำโชคนี่พ่อพันธุ์เลยครับพ่อพันธุ์ชั้นดี ลูกเยอะด้วยเนาะ
ครับลูกเยอะครับตัวนี้ครับพ่อพันธุ์ชั้นดีเลยครับตัวนี้
โอ้เดี๋ยวแกมีมาก่อนนะครับมีโอกาสก็จะให้
ผสมตัวเล็กติดตัวนั้นครับ
คุณเอิบพาไปถ่ายเนาะ
ครับได้เลยครับ
พาไปดู แกเป็นอะไรเนาะแกเป็นตระกูลนี้เหมือนกันใช่หรอ
เป็น ครับเป็นญาติครับหลานตานี่แหละครับ ลูกหลานตา
คุณเอิบอยู่บ้านกระเบื้องนะครับอำเภอสตึก
ครับบ้านกระเบื้อง
จังหวัดบุรีรัมย์นะครับผม
โอ้มาแล้วครับ
มาแล้วบ่
มาแล้ว
ไม่ใหญ่มาแล้วบ่
โอ้ เป็นยังไงกำลังมา
พอดีแหละ
อ้าว
ตอนนี้ก็ผู้รู้กำลังเดินทางมาถึงแล้วนะครับผู้ที่รู้เกี่ยวกับประวัติของ หมอท้าวนะครับเดินทางมาจากบ้านถึงแล้วนะครับผม แต่ว่าคลิปนี้ เราก็ให้ท่านผู้ชมรับชม กันเพียงแค่นี้นะครับ เดี๋ยวประวัติของหมอท้าวเดี๋ยวรอชมครับผม วันนี้มาเยี่ยมบ้านคุณเอิบนะครับผม ลูกหลานของ ตาทวดท้าวนะครับหมอช้างนะครับที่มีชื่อเสียงเรียงนามนะครับผมวันนี้เราก็ได้รับชมช้างกันหลายเชือกนะครับ ก็ฝาก FC นะครับผม เข้ามาติดตามกันเยอะๆนะครับช่อง Family SRITHAPTHAI นะครับให้กำลังใจพวกเราด้วยนะครับผม ขอบคุณคุณเอิบมากครับสำหรับ
ครับขอบคุณครับ
ข้อมูลดีๆนะครับผมแล้วก็ได้ชมช้างกันหลายๆเชือกนะครับขอให้มีความสุขความเจริญนะครับ เลี้ยงช้างขอให้คุณเอิบ เลี้ยงช้างออกแม่แพร่พันธุ์มาเยอะนะครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับผมวันนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่านะครับขอบคุณครับสวัสดีครับจุงกะ
โอ้ย